เออสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เป็นหนึ่งอนุรักษ์มาหาที่บ้านนะครับ ไม่ได้ชวนไม่รู้จะมาทำเฮียอะไร แต่มันก็มา
มาร้องเพลงให้มึงฟังนี่แหละเดี๋ยวไป
จัดมาเลย
ออกมาคืนนี้ ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว
แล้วมึงมาทำเฮียอะไรอ่ะ
ออกมาคนเดียว มาตามหาคนที่ห่างไกล
ไม่มีใครคบมึงเลยดิ
แต่ว่าไม่รู้ไม่รู้เลย ว่าเธออยู่ไหน
กูรู้
หรือเธอจะอยู่กับใครในคืนนี
นอนกับกู้ทุกคืนเลย
โอ้ย ถ้าจบเพลงนี้ มันจะไม่ทองกันพอดีหรือไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
มึงด่ากูเหรอ
ก็ด่ามึงดิ
มึงกล้าด่ากูเหรอ
กล้าด่าดิก็อยู่มึงสองคนเนี่ยให้ด่าใคร
เออ ก็คิดอยู่ว่ามึงด่าใครน่าจะเป็นกู
มึงตื่นหรือยังเนี่ย
กูยังไม่ได้นอนมาสองคืนแล้ว
เออมึงเอา.